เน้นเรียบง่าย ส่องงานวิวาห์หวาน เจมส์และโฟม เริ่มต้นเป็นคู่ชีวิต เจมส์จิรายุพระเอกหนุ่มสุดฮอตควงแขนแฟนสาวนอกวงการโฟม เข้าพิธีวิวาห์ในบรรยากาศสุดแสนจะเรียบง่ายและอบอุ่น โดยจัดขึ้นที่สวนในสถานที่ที่มีความเป็นส่วนตัว การจัดงานครั้งนี้สะท้อนความรักที่มีความสุขและเรียบง่ายของทั้งคู่ ที่ต้องการสร้างความทรงจำดีๆในวันสำคัญนี้ งานวิวาห์ที่จัดขึ้นนั้นไม่ได้เน้นความหรูหรา แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความรักที่ทั้งคู่มีให้กัน ภายในงานมีเพียงคนใกล้ชิดและครอบครัวร่วมเป็นสักขีพยานในวันแห่งความสุขนี้ โดยเฉพาะน้องโฟมที่ดูสวยงามในชุดเจ้าสาว ที่มีความเรียบหรู และเจมส์จิรายุก็ดูหล่อเหลาในชุดสูทที่เข้ากันได้เป็นอย่างดี การแต่งงานของเจมส์และน้องโฟมเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความรักที่หลายคนเฝ้ารอ และเชื่อว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับคู่ชีวิต ที่ทั้งคู่จะต้องร่วมกันสร้างสรรค์ไปด้วยกัน ทางทีมงานเราก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ ขอให้ครองรักกันอย่างยาวนานนะคะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ